แต่อยากให้ตอนเปิดตัวแบบโซ่ออกมาต้องเท่แบบสุดๆอ่ะคือความรู้สึกของตัวโซ่เองอ่ะคือโซ่เป็นเป็นผู้บัญชาการอ่ะต้องแบบว่าเออ inner มาเลยว่าเท่
ใส่เข้าไปอีกหน่อย
บุคลิกท่าเดินอะไรอย่างเงี้ย
อืมท่าเดิน
เพราะตอนนี้ยังดูดูเป็นหนุ่มเกาหลี
ทหารเกาหลี
ทหารเกาหลีตอนนี้
ใช่เพราะว่าเป็นทหารเกาหลี เคป๊อป
ไม่ต้องยืนฟังอย่างนี้ด้วยเหรอ
เกาหลีเหนือต้องเป็นแบบนี้
คีบไว้คีบไว้คีบไว้ไม่เป็นไรดีแล้ว มีอีกไหมครับครูแดนครับ
หมดแล้วครับ
ส่งต่อครับ
อ้าวคลาส acting
เมื่อกี้พี่โต้งบอกว่าไงนะ ความมั่นใจเป็นไง
เป็น new โซ่ครับ ความมั่นใจ คือตาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยแล้วทำให้โชว์มันดูมีพลังมาก
ใช่
นี่ก็เปลี่ยนแล้วนะ
เข้าใจ
เออมันไม่มีความเจียมเจียมความเซ็ง
หน้าหน้างงกับหน้าฉลาดเนี่ยมันทำให้สมอง จริงๆคือโซ่ก่อนหน้านี้โซ่ชอบทำหน้าแบบหน้างงพอหน้างงนะสิ่งที่สอนมันไม่เข้าลูกพอโซ่ทำหน้าฉลาดขึ้นมาปุ๊บเข้าหมดเลย ทำหน้าฉลาดเราต้องทำหน้าฉลาดกัน
แต่หน้าฉลาด หาหน้าฉลาด
ถ่ายหน้าฉลาดเก็บไว้ทีนี้ทีนี้เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจต้องถาม